สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเรานะคะ ในรายการ
ตลาดตลอนทัวร์
กันที่ไหนคะ
สวนสัตว์เปิด Khao Kheow ค่ะ
ซึ่งเรามากันใกล้ๆนะคะ ในตัวเมืองชลไหม
ใกล้ค่ะถือว่าใกล้นะคะกับมอเรา
ใช่ค่ะ
นั่งรถมาเหนื่อยมากค่ะ
จริง
แล้วก็
ร้อนนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ
ไปกันเลยค่ะ เรามาถามผู้รอบรู้กันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ เราได้ไปหาข้อมูลมาแล้วคือเป็นโบรชัวร์ของที่นี่นะคะ ก็จะมี
สองไม้เลย
ใช่ จะมีข้อมูลของการท่องเที่ยวที่นี่นะคะใบนี้จะเป็นข้อมูลของสวนสัตว์นะคะ
ค่ะ
ส่วนอันนี้จะเป็นแผนที่และเกี่ยวกับการแสดงโชว์ต่างๆนะคะ ว่ามีโชว์อะไรบ้างเวลาเวลาไหนบ้างนะคะ
ใช่
แล้วมีโชว์อะไรบ้างอะคะทีนี้
โชว์ที่นี่ก็จะมีมีการแสดงของสัตว์อย่างเช่น
ก็จะมี
นกเพนกวินค่ะมีนก
อ๋อ
ก็จะมีพาเลทด้วย
เพนกวิน ใช่
โอ้โห
พาเลทนกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใครอยากเห็นนกเพนกวินต้องมาที่นี่เลยค่ะมี
อ๋อ
นี่พอเราเข้ามาเราสามารถเอารถวิ่งชมได้รอบสวนเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ สามารถเสียค่าบริการที่ทางเข้านะคะทั้ง
อ๋อ
เท่าไหร่คะ
ทั้งคนแล้วก็รถเอ่อถ้าปกติผู้ใหญ่จะราคา เจ็ดสิบ บาทค่ะ
อืม ไม่แพงนะคะ ไม่แพง
ใช่ค่ะ
ถือว่าคุ้มมากค่ะกับการมาครั้งนี้
เที่ยวทั่วไทยค่ะ
แต่ดิฉัน
จะมีการนั่งมีเปิดเป็นไนท์ซาฟารีด้วยนะคะ
ไนท์ซาฟารีคือ
คือท่องเที่ยวตอนกลางคืน
อ่ะก็
พร้อมยังคะ
มีข้อมูลอะไรอยู่ไหมคะเนี่ย
พร้อมแล้วค่ะไปไปกันได้เลย
พร้อมกันยังคะ
พร้อมแล้วค่ะเราจะ
หรือยัง
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะ
จะพาไปข้างในเลยไหม
เราจะใช้นี่นะคะเป็นตัวเอ่อ
ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน อันนี้เป็นแผนที่นะคะเราจะ
แผนที่ในการทางนำทางค่ะ
นำทางเราไป
ต้องใช้
โอ
เผื่อ
จี พี เอส
เค
หลง
ไหมคะ
จี พี เอส ไม่ต้องค่ะ
ไม่จะไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องค่ะ
หลงก็อยู่ที่นี่เลยค่ะ
ไปกันเถอะ
มีเพื่อนเยอะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อยู่ตรงโซนชะนีนะคะ โซนพวกเราเอง
ใช่ค่ะ เล่นตัวเองก็เอา
นิดนึงอ่ะ
มันจะเป็นเกาะนะคะ ให้ชะนีอยู่ ดูกันเลย
นักท่องเที่ยวเยอะนะคะคุณผู้ชม
ตรงเกาะนี้นะคะจะมีชะนีอยู่ หลายชนิดเลยค่ะ ตัวสีทองทองนั่นนะคะ จะเป็นชะนีแก้มขาว
เป็นชะนีเพศเมีย ก็จะตัวใหญ่กว่าเนาะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าอีตัวดำๆที่มันแก้มขาวๆเลยอ่ะ อันนี้ของแท้ อันนี้เป็นตัวผู้
อืม
ตอนนี้เรากำลังจะไปดูสวนละมั่งนะคะ เราสามารถซื้ออาหารมาให้เขาได้นะคะ จะมีขายอยู่โซนตรงนู้น ซึ่งนักท่องเที่ยวกำลังซื้อกันอยู่ ราคาก็จะสิบบาทยี่สิบบาท
ตอนนี้เราก็กำลัง
กำลังจะลงไปดูภูเขาลิง
กลุ่มลิง
มีลิงลิงหลายชนิด
นี่นะครับ ห้ามให้อาหารสัตว์เขามีป้ายบอกไว้แต่เล็กไปหน่อย ถ้าให้เจอ คนคุมของที่นี่อ่ะ อาจจะตายได้
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดการแสดงจุดต่อไป ซึ่งก็คือเพนกวินพาเลทนะครับ จุดนี้จะมีการแสดงของนกเพนกวิน เวลาการเปิดการแสดงนะครับ มี สิบเอ็ดนาฬิกา กับ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งเวลาในตอนนี้คือ สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาที เพิ่งเริ่มไปได้เก้านาทีนะครับ เราลองเข้าไปดูกันเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาสู่โซนของนกเพนกวินแล้วนะคะ เราจะไปดูเพนกวินกันค่ะว่าเพนกวินหน้าตาเป็นยังไง กำลังว่ายน้ำอยู่เลย ตอนนี้เขาให้อาหารอยู่นะคะ น่ารักมากเลย
ในจุดๆนี้นะครับในการแสดงโชว์พาเหรดนะครับ จะเข้าชมฟรีนะครับแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ไม่มีการแสดงโชว์นะครับเขามีรายการให้อาหารอย่างเดียวนะครับ นกเพนกวินฮัมโบ นกเพนกวินฮัมโบนะครับเป็นนกที่บินไม่ได้ เป็นสัตว์ในเขตอบอุ่นมีขนาด หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรหากินตามชายฝั่งทะเลนะครับกินปลาเป็นอาหารหลักครับหน้าตาของมันก็อย่างนี้แหละครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่เม่นใหญ่แผงคอยาวนะคะ ดูได้เลยค่ะว่าเป็นยังไง ลักษณะของเม่นนะคะ จะมี ลำตัวที่ค่อนข้างใหญ่กว่าเม่นชนิดอื่นนะคะ ขนบนเส้นคอเป็นเส้นอ่อนๆ ตั้งขึ้นนูนคล้ายกับแผงคอ แล้วก็จะมีสีน้ำตาลนะคะ ค่อนเป็นขนค่อนข้างสั้นนะคะ ตรงบางส่วน
ตอนนี้ ตอนนี้เราเดินมาอยู่ที่ บ่อฮิปโปนะครับ ฮิปโปมันมีลักษณะที่ ตัวอ้วนตัวใหญ่เทอะทะ
กลมใหญ่เทอะทะ
ปากกว้าง
ฮิปโปถิ่นกำเนิดอยู่ที่แอฟริกานะคะ
แล้วมันเป็นมันเป็นสัตว์ที่
แล้ว
คนมองภายนอกว่ามันจะเชื่องใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วมันดุร้ายเพราะมันต้องอยู่ร่วมกับพวก จระเข้อะไรมากมายคือมันเป็นสัตว์ตัวใหญ่ที่น่าน่าเกรงขามมาง่ายเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เรามาดูกันดีกว่าวันนี้เราจะมีอาหารให้เขาด้วยนะมีกล้วย
ไม่ต้องอธิบายเยอะ เราเดินมาเจอมาแล้วมันนอนอืดอยู่ไม่รู้มันป่วยหรือมันเป็นอะไร
ไม่สบาย
มันหายใจอยู่หรือเปล่า
โยนกล้วยไปสิ
แอก
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กระดิกหูครับคันครับเหมือนมีแมลงมาตอม
ไม่รู้สึกอะไรเกิดขึ้น
เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยู่ในบริเวณของฮิปโปนะครับคือจุดของหมีขอ
โอ้กินกระสือบ้างนะครับอย่าหมกมุ่นครับผม
จะมีการให้เล่นกับหมีขอนะครับ
หมีมันไม่ได้จู่หรอกครับผมมันก็ดมทุกอย่างที่มาใกล้ๆนะฮะอ่ามันมองไม่ค่อยเห็นในตอนกลางวันเนื่องจากมันเป็นสัตว์หากินกลางคืนแต่ว่าอะไรมาใกล้ๆมันจะดมนะครับมันจะดมทั้งหมดรู้ว่าไม่ใช่อาหารไม่มีอันตรายอะไรกับมันมันก็จะละตัวออกไป
นี่นะครับ
อ่าได้ครับผม ตัวนี้จะซนหน่อยนะฮะ
นี่เรามาอยู่จุดที่ได้ชื่อว่าเป็นไฮไลท์ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
ค่ะ นี่เป็นโซนแอฟริกานะคะ ซึ่งจะมีสัตว์ป่าของแอฟริกาค่ะ อยู่ที่นี่เลย
ซึ่งคุณคะ เยอะมากค่ะ เรียงจากดูป้ายชื่อชนิดสัตว์นะคะ แกมือจีนอีก
อ่านกกระเรียนดันหงอนฟูหงอนผู้ นกกระเรียนดีมัวเซล ยีราฟ ม้าลาย
ออริ
ออลิก
blackbuck
แบ็กบัก
Thomson gazelle
Thomson gazelle
waterbuck
นี่กัน
buck น้ำ
อีแลนหรือคุณแลนนะคะ
ไนอาร่า wildebeest
นกกระจอกเทศ นกกระเรียน
ต้องไหว้อันนี้ต้องไหว้หรือเปล่า
ทำไมคะ
นกกระจอก
ตึงโป๊ะ
นกกระเรียนเทาหงอนผู้ Thomson gazelle ไนอาร่าสามแล้วนี่หว่านกกระเรียนดีมัวเซล
ซึ่ง อ่าตรงนี้จะมีศูนย์การเรียนรู้นะคะ ของสัตว์แอฟริกาจะมีพวกหัวกะโหลก ของสัตว์ป่าค่ะที่ตายไปแล้ว ซึ่งอันนี้จะเป็นไข่นกกระจอกเทศ ซึ่งในนี้มีไข่จริงๆนะคะ เคยสอบถามแล้ว แต่มันเป็นไข่เสียจะฟักไม่เป็นตัวแล้วค่ะ อ่ะนี่เป็นหนอนอาหารสัตว์ค่ะ อาหารสัตว์ก็จะมีตามนี้ค่ะ นี่นะคะคือตัว meerkat ค่ะ เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกับแมวนะคะ ซึ่งจะมีตัวหนึ่งเหมือนเป็นเป็นยามค่ะ จะต้องคอยเฝ้าดูข้างบนนะคะ คอยดูว่าเหยี่ยวมาหรือเปล่า เหยี่ยวจะชอบมาฉกกินพวกมันค่ะ
แต่ที่นี่ไม่มีนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ
แต่มันเป็นสัญญาณเตือนของ meerkat ค่ะ จะต้องเฝ้าดูตัวหนึ่งค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดพีคของที่นี่นะครับ คือกรงนกใหญ่
กรงนกใหญ่ครับกรงนกใหญ่
ที่นี่นะครับ จะจัดแสดงพันนกหลายชนิดมากเลยนะครับ เราลองเข้าไปดูได้เลยนะครับ
เดี๋ยวตามเข้ามานะครับ Let's go.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน
ตอนนี้เราอยู่ที่ ไก่อบโอ่งค่ะ
ต้นตำรับนะคะ
ซึ่งคุณลุงบงกฎนะคะตรงกฎค่ะ เป็นเจ้าของร้านนะคะ
นี่ค่ะ
ต้องต้นตำรับเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยว
ไก่ตัวใหญ่มาก
แล้วมีโอ่งเยอะมาก นี่เลยที่มาของไก่อบโอ่ง
อาหารที่นะคะจะเป็นอาหารประเภทส้มตำ
เป็นอาหารอีสาน
ใช่ค่ะ
อาหารป่าอะไรพวกนี้นะ
ส้มตำลาบน้ำตกหมูอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งคุณลุงใจดีมากค่ะคุณลุงให้ไก่ฟรีหนึ่งตัวค่ะ
เรามาดูเมนูอาหารกันเลยค่ะ
ตามเข้ามาเลยค่ะตามเข้ามาค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงชิมแหลก
ชิมแหลก กระจายนะคะ
กระจายค่ะ
เราอยู่กันที่ร้านไก่อบโอ่งใช่ไหมเราก็ต้องกินไก่อบโอ่ง
ใช่แล้ว ไก่อบโอ่งน่ากินมาก
อันนี้หนึ่งตัวค่ะ ตัวใหญ่มาก
น่ากินมากแต่ทรมานมากยังกินไม่ได้ทำไมเพราะกับข้าวยังไม่ครบ
ตอนนี้เรารอกับข้าวอยู่ นี่เป็นตับหวานค่ะ เยอะมาก
ตับ ตับ ตับแล้วอันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็น
ยำคอหมูย่างอืม
คอหมูย่าง น้ำตกคอหมูย่างค่ะ
ตอนแรก
กินละสิอยากกินละสิ
ตอนแรกสั่งไปประมาณสิบอย่างตอนนี้มาได้มาสามอย่างแล้วค่ะ
ตอนนี้ได้มาสามอย่างค่ะหิวมาก
เอาข้าวเหนียวจิ้มด้วยเหรอ
แล้วก็ที่นี่นะคะจะ มีเอกลักษณ์มากในการสั่งอาหาร
ยังไงคะยังไงส้มตำมาอีกอย่างแล้วค่ะ
มาเลยค่ะส้มตำ
อันนี้ตำซั่ว ตำซั่วปูปูม้าค่ะ
อย่า เป็นอย่างที่สี่นะคะ
รออีกรออีก
เอกลักษณ์คืออะไรนะคะ
เอกลักษณ์ของร้านนี้ก็คือจะส่งบิลไปนะคะแล้วก็ส่งไปข้างหน้าแล้วข้างหน้าจะมีไมค์เห็นไหมคะ
อนุมัติก่อนอนุมัติ
ต้องรอรอเจ้าของอนุมัติค่ะแล้วก็จะประกาศมาว่าอ้าวอบโอ่งหนึ่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปต้มแซ่บค่ะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนเด็ดมาก ไฟลุกค่ะ ชิม
เอาอะไรคะ
ชิมให้คุณผู้ชมดูค่ะ
อืม ไหนลองชิมบ้างสิคะ
เลียมีเลียเวอร์
เราจะชิมให้คุณผู้ชมดู
เขาชิมน้ำเขาชิมน้ำ
ชิมเลยชิมเลยชิมเลย
อือหือ อือหือขอกินข้าวเลยแล้วกันปิดเบรก
มาชิมตับหวานกันนะคะ
ก็ขออนุญาตกินก่อนแล้วเจอกัน
เอ๊ะโต๊ะไหน
ได้สั่งตำไทยปะ
เจอกันหรือเปล่าไม่รู้บ๊ายบา
ได้บ๊ายบาย
ย
ตอนนี้เราก็รับประทานกันเสร็จแล้วนะคะ
น่ากลัวมากจ้า
นี่คือซากปรักหักพังค่ะ
สำหรับอาหารมื้อนี้เป็นมื้อที่อร่อยมาก พี่แรมรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
ไก่ทำไมคะไก่ทำไม
ไก่อบโอ่งเด็ดค่ะเด็ด เกลี้ยงเลยค่ะถ้า คุณบุ๊คคะเป็นยังไงบ้างคะ
แซ่บเวอร์ปากเบิร์นกันเลย
นี่ซีดมากเลยค่ะแซ่บทุกจานเลย
ไม่เดี๋ยวไม่มีอะไรเหลือสักอย่างต้องขอขอบคุณเอ่อคุณลุงสมทรง
ตรง
ทรงกฎ สมทรงก็ป่วย
คืออร่อยจน
นะคะเราก็ขอขอบคุณ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คงสิ้นสุดกันเท่านี้นะคะสำหรับทริปนี้
คลิปอะไรคะ
ตลอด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 ทัวร์ค่ะ